โอ้มาถึงแล้วค่ะพี่น้องโอ้โห โอ้ยกัดกันกับผัว ไม่รู้กูจะเอายังไงดี เถียงกันอยู่หันล่ะพี่น้องเอ้ยโง่ละอวดฉลาดกูจะบอกเลย โอ้หันไปทางไหนก็มีแต่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย หันไปทางไหนก็มีแต่โรงเรียน เปิดทะเล อันนี้อีกเกาะหนึ่งนะคะพี่น้องคนละที่กันนะคะ คือเรานั่งรถบัสมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ ที่นี่มันจะเป็นที่ตกปลานะคะเขาเรียกอะไรที่ fishing นะคะ โอ้สวยมาก ไม้ เฮียสุโอนสิ เนี่ย and photo little bit มันกินยาแล้วมันแหกปากด่าเขาอยู่เมื่อวานพี่น้องเลย กูละเมอย เวรกรรมกรรม โอ้ดูสิพี่น้องดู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  อันนั้นก็จะเป็นสะพานค่ะพี่น้องสะพานปลานะคะ ที่เขาเรียกที่นี่อาหารซีฟู้ดถูกมาก แต่ถ้ารีสอร์ทตรงนู้นนะจะแพงแพง โอ้โห จานหนึ่งนะพี่น้อง50 60แต่ที่นี่นะจานหนึ่ง15 ยูโรค่ะพี่น้อง นะคะ คือแบบว่าอยู่นี่มันติดทะเลคือแบบ พวกประมงนะคะเขาเรียกพวกประมงนะคะ ที่เรือจอดเห็นไหมคะนี่แหละค่ะ ประมงเรือ โอ้ บักผีบ้าค่ะพี่น้อง magic พี่น้อง มันลอยตัวได้ ที่นี่ชายหาดทะเลเขาจะมีการที่ แข่งขันกับพี่น้อง เขาเรียกลูกโยนลูกอะไรอะลูกเหล็กอะลืมชื่อเมื่อก่อนเคยโยนค่ะ หนักมากพี่น้อง What's the name? What you say this one? What? ฮะ
Petanque.
ปะตัง โยนลูกเหล็กให้ชนกัน อุ๊บล่ะ ก็เหมือนคล้ายๆโยนโบลิ่งอะไรอย่างนั้นอะบิลเลียดอย่างนั้นนะฮะ ทางนี้ก็จะเป็นการ shopping center นะพี่น้องตั้งแต่ป้าเดินลงมานะคะ นี่ริมทะเลค่ะ ริมเกาะ ก็จะมีขายของช้อปปิ้งซื้อของตลอดค่ะ ก็จะไปที่ท่าเรือนะคะพี่น้อง วันนี้เดินทางไป fishing กับพี่น้อง ทะเลาะกันตลอดทางพี่น้องไอ้กูเงือดไหล เดี๋ยวเราจะไปนะคะ มันขึ้นเขาค่ะพี่น้อง ลืมถ่ายบนเขาให้ดูตะกี้จับโทรศัพท์ไม่ทัน
Voy, por ejemplo, viene conmigo mi amiga. Pero normalmente voy a ganar sola.
Lo mejor es no llevar cosas importantes, no llevar a la playa cosas importantes, cartera, Dinero no lleva
Vale.
La quiero.
Vale.
Está
Sí. Hasta ahora llevo todo
ล
งเขาค่ะพี่น้องลงเขาจ้า
Sí, yo a veces miro siempre, pero
ขึ้นเขาลงเขา
Nado muy bien y después nadé a muy bajo hasta la boya. Y después de la boya no puedo volver tan rápido. Mientras
ขึ้นเขาค่ะพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งที่ขึ้นเขาเห็นชัดๆ นั่งผิดฝั่ง
Aquí todos los sabios, ¿no?
Aquí hace mucho
ฟ้าครึ้มกับพี่น้องโอ้โห
No me digas. Pues gratis, porque en mi país es prohibido y mientras y a veces voy a
ตอนนี้เขาสูงค่ะพี่น้องเราขึ้นมาก็ประมาณนะคะค่อยๆขึ้นนะคะพี่น้อง30 กิโลเมตรโอ้
Sí, pero tampoco esto.
โอ้โห
I no ley de transporte.
No tiene circulación.
No, no hay nada. Cada uno
สวย muy muy
Cada uno hace lo que quiere.
Exactamente.
Ya.
นี่คือหินทั้งนั้นเลยพี่น้องตึกทั้งนั้นเลยนะคะ ตึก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 ทั้งนั้นเลย วันนี้อากาศมีแดดดีค่ะพี่น้องโอ้สุดยอดยอดเลือดลงไปก็คือทะเลค่ะ วันนี้เราขึ้นเขานะคะพี่น้อง แต่ไม่ได้ไปขับรถขึ้นเขานี้เรานั่งรถเมล์ค่ะ รถบัสเขาสีเขียวนะคะ สวยงามสะอาดสะอ้านดี
Dolphin Park also. They're making new.
อันนี้คือเป็นคล้ายๆสวนสยามค่ะพี่น้องสวนเล่นน้ำนะคะ อยู่บนเขา
Siente bien, no hay libertad para periodismo, para noticias. Sí, tengo un montón de amigos ya. Amigos son muy buenos.
ซิงจิว <laughs> not sure.
Muy difícil.
เห็นเหมือนกับแบบเสาคุกเลยพี่น้องอึ๊บ
La vida está muy cara.
Sí.
La zona turística, la vida es muy cara.
Más cara que antes, ¿verdad? En el norte más barata, ¿verdad?
Santa Cruz, el norte, el puerto.
Puerto Cruz me gusta mucho.
Sí. Es turístico también el puerto.
Sí, pero no tanto como aquí, ¿no?
No tan tanto.
No.
But the mountain
No, no pasa nada. Tengo casa aquí, es para mí no tan problema, pero
นี่บนยอดเขาค่ะ
a veces en la playa tan turista.
บนยอดเขานะคะโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
No me gusta ya, no, no hay
beautiful
tranquilidad.
Bueno, ir a una playa donde
very good, very blue.
Sí, pero
hacia allá hay una montaña
montaña amarillo,
amarilla.
amarilla, sí.
Montaña amarilla.
Amarilla no, roja.
Roja,
Montaña roja.
No, pero la que está más hacia allá, más
exactamente.
Roja.
hacia Santa Cruz, ¿cómo se llama?
¿Verdad?
En Costa Silencio es la montaña amarilla, pero más allá del Médano.
นี่ก็เป็นกลางคืนค่ะพี่น้องนะคะ รอบๆ hotel นะคะเขาก็จะมีโชว์วันนี้เราไปดูโชว์กันค่ะ เราไปดูโชว์กันค่ะลุงไม้เดินเร็วๆไปนี่ภายในโรงแรมค่ะพี่น้องภายในโรงแรมนะคะลุงไม้ไปแล้ว นี่ก็คือเป็น reception นะคะไปก็จะเป็น reception วันนี้คนเข้ามาเช็คอินเยอะเยอะเชื่อไหมว่าโรงแรมมันใหญ่นะคะพี่น้องใหญ่มากแล้วก็จะมีโรงแรมใหญ่มากพี่น้องมันจะมีที่การแสดงนะคะ อยู่ประมาณสัก5สถานที่มั้งค่ะมีโชว์เขาจะมีบอกนะคะว่ามีโชว์อะไรมั่งนะคะวันนี้เราลงค่ะบันไดนะคะอึ๊บนี่อันนี้โรงแรมนี้โรงแรมใหม่นะคะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้อยู่อีกโรงแรมหนึ่งนะคะอุ๊ยอุ๊ยนะเพราะฝรั่งเขาไม่ต้องการให้ถ่ายเขานะคะเราก็จะถ่ายตัวเราค่ะพี่น้องอึ๊บย้อนกลับไปเห็นไหมบนบันไดลุงไม้นอนค่ะแกเหนื่อยแกหลับ <laughs> ดื่มเยอะกินเยอะอึ๊บอย่าให้นกนิด open we go drinking นะ in kamer daar zo.
Dat begrijp ik niet.
Nee, nog niet open. Mij not op thuis. We can.
Staat er godverdomme op?
Ja. Nog niet in hier, na hier zo.
Staat op 9 uur.
นี่เขามีการโชว์ข้างล่างกับพี่น้อง You go daar zo you.
คิดว่าเขาจะโชว์ใน room นะคะพี่น้องเขามาโชว์ข้างล่าง Party with โอ้ ที่ไหนได้เขามาโชว์ข้างล่างกับพี่น้องนะคะ เขามาโชว์ข้างล่าง เดี๋ยวจะให้ดูนะคะด้านบน ตายลิขสิทธิ์แน่นอนเลยพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว โอ้ ลุงไม้ตื่นขึ้นมากับอีกหนึ่งแก้วครับพี่น้อง <laughs> ดูหน้า หลับหลับ sleeping wake up ที่นี่จะมีลิฟต์ด้วยนะคะเนี่ยลิฟต์จะสูงๆเนี่ยค่ะพี่น้องนะคะ เดินมาสุดแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย จะเดินไปที่เซาท์อเมริกาฮาร์ดร็อก10 กว่ากิโล คงจะเดินไม่ไหวโอ้โห อันนี้เรือยอชต์จะมาจอดอยู่ตรงนี้ค่ะท่าน้ำ ริมทะเล เราเดินมานี่ตั้งแต่โรงแรมนะคะพี่น้อง เกือบชั่วโมงแล้วค่ะก็10 โลได้แล้วถ้าจะเดินไปอีกนะคะ20 โลคงไม่ไหว ลุงไม้ไม่ไหวค่ะต้องนั่งแท็กซี่ เห็นไหมคะ คือท่าเรือค่ะพี่น้อง สุดเกาะแล้วค่ะ ก็จะข้ามไปที่ เซาท์อเมริกา นะอีกเป็นอีกเกาะหนึ่งเลยค่ะ นี่คือสุดละ No, you can go walk and I see here enough.
เนี่ยก็จะมีคน banana boat หรือว่าจะไปทางเรือ Come I waiting. Yeah, before many fish. สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่สองนะคะ วันนี้เราได้กินข้าวร้อนๆค่ะ เมื่อวานกินข้าวเย็นกับพี่น้องปลาอีกแล้วค่ะ พี่น้องบำรุงป่านะคะ แล้วก็จะมีไก่ด้วยวันนี้นะคะปาปริก้า ค่อยๆกินค่ะวันนี้เมื่อวานนี้หิวจัดนะคะ วันนี้ก็ไวนะคะโอ้โหแก้วเต็มนะคะ orange juice ของคุณลุงนี่ค่ะ เราก็จะเริ่มลงมือกินจ้า มาค่ะพี่น้องอาบน้ำเพิ่งเสร็จค่ะพี่น้องซันเตนะคะต้องบำรุงค่ะ อันนี้เราก็นี่เลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยของเผ็ดนะคะ <laughs> ผงลาบผงลาบค่ะพี่น้องเราต้องผงลาบเรามาด้วยนะคะ คือแบบมาได้2 วันคือแดดนะคะ พี่น้องก็ประมาณ28 องศานะคะ พี่น้องก็ร้อนนะบางวันก็กลางวันอ่ะ23เช้าๆนะคะ พี่น้องก็25 องศาบางทีอ่ะมันก็เลยแบบโอ้โหหน้านี่แบบว่าเปลี่ยนสีเลยค่ะ อันนี้ทาครีมไว้นี่หน้าสดๆค่ะพี่น้องทาอะไรนะเขาเรียกอะไรครีมอะไรนั้นเอาไว้ค่ะนะคะ ไม่ต้องแต่งหน้าแล้วเพราะว่าหน้าดำแต่งหน้าไม่สวย <laughs> หน้าสดๆนะคะ พี่น้องมากินข้าวกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อปลา fish ค่ะหิวได้เวลาอ๋อกินปลาเออโอเค
No, they have warm rice also.
Yeah, rice also so warm there so
Ah, deze is ook warm.
hot. Yeah, okay. No have covered light good.
Laatste punt wel.
Yeah, later nog meer etenนะ Yes, makkelijk. The lady that she look at me, she not say nothing, eh? <laughs> When I make video before, look like to me. I don't care, I fuck eating. <laughs> อ่ะน้องกินข้าวกันเด้อค่ะเด้อนะคะนี่เราก็จะได้น้ำพริก น้ำพริกน้ำพริกนะคะพี่น้องอึ๊บเนี่ยน้ำพริกเราไม่แคร์ค่ะ เพราะว่าถ้าเรากินนะคะ พี่น้องไม่กินเผ็ดนะคะ เราก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่ละนะคะ เห็นไหมผงลาบค่ะ เราเอามาด้วยนะคะ มันจะได้ไม่แบบว่าไม่ไอ้นี่ค่ะ พี่น้องมันก็จะได้กินง่ายกว่านะคะเพราะว่ามันฝรั่งอาหารฝรั่งอะมันจืดนะคะก็มีพริกกับเกลือพริกไทย เราก็นี่เลย <laughs> แสบเลยค่ะพี่น้องแสบเลยนะคะเห็นไหม อร่อยอร่อยนะคะพี่น้องได้กินข้าวร้อนค่ะวันนี้เฮ้ย heb salade.
Citroen.
Ja, beetje.
Hier.
Ja, dat is goed. Genoeg, genoeg. Ik heb kip นะคะอ่ะกินข้าวก่อนนะคะพี่น้อง โอ้โห นี่โรงแรมปรินเซสนะคะ พี่น้องสวยมากนะคะ เราเดินลงเขาค่ะพี่น้อง เราเดินลงเขานะคะ ดูเหมือนแบบสวยมาก ดูเหมือนเรายืนอยู่บนนะคะ เดินบนทะเลเห็นไหมคะ ทะเลมันแบบอยู่ใกล้ตัวเราเลยอ่ะ มันท่วมเลยค่ะ นะคะ เห็นไหม คือสุดยอด เดินเราเหมือนเราเดินเห็นไหมโอ้สวยมากพี่น้องเลยเออเฮ้อเฮ้อเฮ้อเหมือนเราเดินบนเขาเลย เราเดินทางลงกับพี่น้อง เออกินข้าวอิ่มเลยต้องเดินค่ะ คือแบบพุงกางเลยแต่ละคนเนี่ย เห็นไหมคะ เออรถสวยๆ ที่จอดรถลุงไม้เดินไปก่อนแล้ว คือเกาะนี้เราเดินไปไหนมันก็จะเดินมาชนกันอยู่ดีพี่น้อง เดินไปกี่ซอยกี่ซอย ก็ต้องลงมาอยู่จุดเดิมนะคะพี่น้อง พรุ่งนี้เราก็จะไปเกาะอื่น ไปดูที่อื่นนะคะ แต่นี้ก็มาเดินดูกินข้าวอิ่มนะคะ ลุงไม่มีการแสดงโชว์ค่ะพี่น้อง โอ้ พี่น้องดูสิ ช่วงนี้นะคะ โอ้โห อากาศ สวยงามมาก พาทัวร์นะคะ สเปน เทเนริฟนะคะ พี่น้อง island นะคะ ช่วงนี้กำลังตะวันตกดินสวยมาก เออ ช่วงนี้คนกำลังมาเที่ยวกันเยอะค่ะพี่น้อง สุดยอดเลย เดี๋ยวพาขึ้นเดินดูข้างบน คือลมพัดอ่ะ <laughs> ลุงไม้กินอิ่ม <laughs> ดูพุงดิดิ โอ้โห restaurant have the many people.
โอ้ small casino ไหม I like to play small casino โอ้ลาลา นี่ค่ะ เชฟนะคะ ขออนุญาตเขาได้กันนะคะโอ้ยโชว์ my god โอ้โห ว้าว อันนี้เป็น noodle นะคะ พี่น้องก็จะเป็น wok ดูสิดูสิโอ้ลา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 แต่ผู้หญิง ไม่ให้ถ่ายนะคะแต่วันนี้เห็นไหมอาจจะมีกินเผ็ดได้ค่ะ พี่น้อง noodle ผัดบะหมี่นะคะ โอ้โห โอ้ยลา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  น่ากินค่ะ น่ากิน ขอบ นี่ค่ะ เราได้แล้ว wok นะคะ ที่ยืนรอตะกี้นะคะ จะเป็น noodle นะคะ พี่น้องแล้วก็ เป็นหมูค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาค่ะ พี่น้องปลาครึ่งตัวเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีปลาเนื้ออ่อนด้วยนะคะ ลองกินดูว่าจะเป็นยังไง วันนี้เราต้องบำรุงหิวค่ะพี่น้อง รอนานนานลุงไม่ได้กินไปแล้ว นะเพราะว่าก็กินไปก่อน โอเค หิวหิวหิว อึบ หิวมากมาก โอ้ยแปรงฟันไอ้สมุนไพร ลิ้นไม่อร่อยเลยพี่น้อง ผู้หญิงที่นี่นะมันนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่น้องไปโรงแรมไหนเหมือนกันนะ สู้แบบว่าโรงแรมเก่านะผู้ชายแต่ส่วนมาก เขาจะฟินลึก เรียกว่าอะไรดี อัธยาศัยดีถ่ายทำเขาให้ถ่ายหมดนะคะแต่ผู้หญิงอ่ะ มันไม่ให้ถ่ายเลยนะมันด่าเราด้วย ต้องระวังนะคะ ในการที่จะทำอะไรอ่ะ นะเราก็ต้องขอเขานะคะเพราะว่ามันกลัวเราจะแบบนี้พี่น้องโอ้โห คือเขาจะผัด noodle นะคะ wok นะคะชิมดูซิว่าจะเป็นยังไง โอ้ละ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  หิวหิวพี่น้อง ว้า จืดชืด <laughs> ต้องใส่เกลือค่ะ เผ็ดไม่พอ นี่ผงเรามาด้วย ผงลาบเราอะแน่นอนที่สุด <laughs> ไปไหนเอาไปด้วยที่จริงเมื่อก่อนนี้เอาซีฟู้ดมานะคะพี่น้อง กลัวมันเหม็น เลยเอานี่ดีกว่า ก็โอเค เห็นไหมคะโอ้โห spicy ครับลา <laughs> ทุกอย่างต้องเผ็ดค่ะไม่งั้นมันเลี่ยนกินไม่หมดนะคะพี่น้องไม่งั้นมันเลี่ยน นี่ เห็นไหมคะผงลาบเราสามารถที่จะเป็น นี่ค่ะเห็นไหมโอ้โหโรยโรยเข้าไปค่ะพี่น้อง เห็นไหมโรยเข้าไปเลยค่ะ โรยเผ็ดๆนะคะพี่น้องเห็นไหมไม่งั้นมันจะเลี่ยนค่ะเพราะว่าอาหารฝรั่งอ่ะมันจะเลี่ยนนะคะ นี่ กินแบบไทยๆเลยเห็นไหมนะ ยอด1 อาทิตย์เราสบายเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เราไม่ต้องปรุงเครื่องเลย เพราะว่าผงลาบอ่ะ เราปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ารู้ไหมว่าเขาจะมีนะคะสายแขน เพราะว่าอันนี้ VIP ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราจ่ายรวมทุกอย่างแล้วนะคะ บางคนก็จะมีสีอื่น บางคนก็จะจ่ายเฉพาะเป็นบางอย่างนะคะ กินไม่ทุกอย่าง อันนี้เราสามารถกินได้เลย3เวลานะคะ ที่ว่า เช้าเช้าเย็นค่ะพี่น้องเที่ยงก็มีนะคะ3เวลาเลยนะคะ พี่น้องเขาจะเปิดเป็นเวลากี่โมงกี่โมง แล้วก็กลางคืนก็กินถึง11โมงค่ะนะคะ ถึง5ทุ่มบ้านเรานะคะ นี่ หิวค่ะพี่น้องโอ้โหปวดหัว คือนั่งเครื่องมาแล้วแบบลมอื้อ บะหมี่มันไอ้นี่ กลิ่นอะไรนะพี่น้องมันกลิ่นแบบ กลิ่นควันอะ กลิ่นควัน smoke โอ้โห two time already for <laughs> พี่น้องกิน two time นะอ่ะขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะพี่น้องเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ก็รีบอาบน้ำค่ะ ลงมาก็หิวนะคะ นี่คือเป็นรีสอร์ทนะคะ ใหญ่มากค่ะพี่น้อง ใหญ่มากนะคะ คือเดี๋ยวจะพาไปดูที่ อาหารนะคะ เดี๋ยวรอลุงไม้ก่อน ลุงไม้เดินทางไหนไม่รู้อาหารเยอะเขาจะมีทุกวัน อันนี้ก็จะมีริมสระน้ำนะคะ พี่น้อง สระว่ายน้ำนะคะ สระว่ายน้ำค่ะ นี่นะคะ คือตอนนี้รู้ไหมว่าป้าเอาอะไรมาด้วยนะคะพี่น้อง คือเป็นน้ำพริกผงลาบนั่นเอง ที่อยากกินเผ็ดๆได้นะคะ เดี๋ยวจะหาดูว่า มีน้ำซอสอะไรที่สามารถจะคนได้หรือจะเป็นบาร์บีคิวเผ็ดๆค่ะนำมาด้วยนะคะลุงไม้มาแล้ว โอเคyou can waiting later I come eat มา โอเค เนี่ยลุงไม้ค่ะหิวจนตาลาย นะคะ ก็มี drink for me also my orange juice here the bar. นี่ค่ะพี่น้อง โอ้โห มาปั๊บเราก็มีสลัดบาร์ สลัดบาร์ค่ะพี่น้อง อาหารน่ากินมาก นี่ค่ะสลัดบาร์ค่ะพี่น้อง สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ หิวก็หิวแต่ทำวิดีโอให้ดูก่อนนะคะ คือใหญ่มากโรงแรมนะคะ คือเราจะไม่ถ่ายเขา เดี๋ยวฝรั่งมันจะเล่นเรา โอ้โห พี่น้อง จะเป็นพวกการ์ดอย่างนั้นเพราะว่าสเปนนี่จะมีการ์ดเยอะค่ะ พี่น้องที่บอกให้ กินนะคะ เห็นไหมการ์ด มีสารพัดเลยค่ะ พี่น้องวันนี้พาทัวร์ได้หิว แต่ละวันดูซิว่าเขาจะมีอาหารอะไรที่น่ากินนะคะ นะอันนี้พวกการ์ดนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกของหวานค่ะ สลัดเหมือนกันบาร์สลัดค่ะ สลัดบาร์สลัดบาร์นะคะ สลัดบาร์ ปึ๊บสลัดบาร์ค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูอีกอันหนึ่ง นี่ฮัลโหล Welcome. <laughs> This is spaghetti, mini mini spaghetti พี่น้อง นะคะใครอยากกินอะไรก็มีซุปด้วยนะคะ วันนี้เราจะมีอาหารร้อนๆนะคะ พี่น้องทานหิวค่ะทำวิดีโออย่างเร็วเลย Yummy, yummy. What you doing? What you doing?
Risotto.
Risotto. โอ้ Good shape, good shape. ไม่ไม่ไม่
Risotto with pumpkin
ทาน
and cheese.
And cheese.
Yeah.
ไม่ เขาทำสดๆเลยค่ะพี่น้องโอ้ Every day you change the food every day.
Yeah.
Oh, super super. I push you in the YouTube. <laughs> โอเค Thank you. <laughs> อันนี้ก็คือเป็นพิซซ่านะคะ นี่ก็จะเป็นปลาค่ะพี่น้อง อุ๊บ sorry มีซุปเนาะ โอเค <laughs> โอ้โอเควิกินดูนี่ค่ะพี่น้อง เขาไม่ให้เราถ่ายนะ เราต้องแอบถ่ายอู้สลัดค่ะพี่น้อง สลัดสลัดสลัดของหวานค่ะ อาหารวอกวอกมีผัดเออผัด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 
Yo he hecho un popurrí, pero vamos, si tú ves que le hace falta algo más o tú dices, oye.
วันนี้จะกินวอกค่ะพี่น้องโอ้ยผักดูสิ ผัดผักค่ะพี่น้องหิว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 